สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เป็น อี พี สอง ต่อจากคลิปที่แล้วได้ map ไล่โหมด DUO และคู่หูของผมเนี่ยก็เป็นลุงก็อตแคทเหมือนเดิมครับผมส่วนกฎการเก็บของแดงเนี่ยก็ยังใช้กฎของคลิปที่แล้วอยู่เพราะว่าในคลิปนี้ที่เอามาเนี่ยเป็นคลิปจากวันเดียวกันนะครับที่ต้องเอา อี พี สอง มาเพราะว่ากลัวคลิปก่อนหน้านี้มันจะยาวเกินเท่านั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้จะเจออะไรบ้างก่อนไปเริ่มดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่า แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลย ZGoldTH เว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout Genshin Valorant อาร์ โอ วี หรือ พี ยู บี จี Mobile ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยระบบอัตโนมัติและนี่ก็คือ rate ราคาของเกม Arena Breakout สำหรับใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะฮะลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ใต้คลิป แล้วเข้าโมถูกไหมลุงเฮ้ยตกใจ
เตรียมแล้วไม่อยากให้คุณดู
แล้วเข้าโมถูกไหมครับ
ไม่รู้ครับผมเป็นไก่ผมจะยิงคนให้หมด
ผมชอบจังแมปไล่ที่เป็นสภาพอากาศแบบนี้อยู่พักหนึ่งแล้วค่อยมืด ทำไมเขาไม่อิงเวลาจริงไปเลยอะลุงช่วงเช้าก็สภาพแดดดี
เดี๋ยวแกก็บ่น
<laughs> ลุงมาเปิดห้องร้านนี่เนี่ย
เฮ้ยผมทำคลิปเหรอเนี่ย
เออตาลุงแล้ว
เฮ้ยผมทำคลิปเปิดห้องร้านด้วยเหรอ
ก็เปิดไปเลยโบนัส
อ่าผมจะทำด้วย ไม่มีใครยิงอะไร
คนนะลุงคนนะคนนะอยู่กับผมเนี่ย
ผมจะทำคลิป
คนเปิดห้องร้านอยู่ วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป ได้ปะ
สวนด้วย ไม่ได้มันวิ่งอยู่ตรงบันได เขาเปิดห้องร้านเสร็จแล้วเหรอ
มันหนีไปลุง ไม่ตาย เฮ้ยลุงหมด ไม่ตายสักตัวลุงเจ็บหมดอะเจ็บหมดเลย
เจ็บ เจ็บแล้วนะ
ผมยิงตูดหมดเลย <laughs> ไม่ไม่ตาย ยิงไม่โดนเอาให้ได้ลุงเจ็บหมดเจ็บหมดทุกตัว สะกิดก็ตาย
ระเบิดสวน เฮ้ยมีผู้สั่งมา
สะกิดก็ตายลุง อยู่นู่นเลยลุงอยู่นู่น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 
ตายหนึ่ง
สวย ลุงได้ลุงไหวลุงไหวเฮ้ยตายจริงปะเนี่ย
สอง สอง
ตายหนึ่ง
จริง
ตายหนึ่ง โอเคหมดหมดหมดลุงโกหกลุงโกหก
ไม่มันเห็นตัว
ลุงบอก ลุงบอกคนลุงบอกตายหนึ่ง
ใส่ก
ผมเกือบโดนลุงต้มลุงหน้าไหนนะ
ใส่ออกเว้ย
ลุงดู airdrop รอบนี้ของลุงสิดูลุงดู
ลงมาเลยผมไม่ได้เปิดการ์ดเลย
เฮ้ยห้องร้านยังไม่เปิดนะลุง
ใช่เหรอแล้ว เขาไม่มาเปิดเนี่ยนะบอก
ไอ้พวกนี้ยังไม่เปิด
โอเคงั้นผมไปเปิดนะ
โอเคโอเคโอเคลุงทำคลิปเลยครับ
อย่าเปิด
เฮ้ย airdrop เราอยู่แค่นี้ลุงเราเปิดเป็นพ็อปไป
อ๋อให้มันมีอะไรคอนเทนต์หน่อย เดี๋ยวผมจะบอกว่าสุสานมีเสียงปืนนะระวังด้วย
โอเคครับสุสานมีเสียงปืน เรามี dog tag สองอัน airdrop เราตกใกล้อ่ะคิดแค่นี้พอ
ไปเก็บ dog tag ตรงศพผมให้ด้วยนะผมไม่ได้เก็บมาวะ
โอเคเนี่ยลุงโลกอีกอะ
เก็บเพราะว่าผมไม่ได้เก็บนะ
ลุงโลกอีกอะ
ไม่ไงก็ผมจ่ายมาทำคอนเทนต์ไงผมไม่ได้มา
โอ้โหไม่เก็บศพไม่ว่าไม่เก็บปืนไม่เก็บอะไรเลย
ก็ไม่เก็บไงก็ผมบอกไปแล้ว อุ้ย
ดูดิเขารวยจัด
ใช่ ก็ผมทำคอนเทนต์ผมไม่ได้กะว่าจะมาออก ไงตอนแรก
อ๋อ
ผมต้องไปเปิด airdrop อย่างนี้ผมก็ต้องทิ้งกระเป๋าไว้ก่อนนะ
เนี่ยแค่ตรงนี้เองลุงของลุงอะ
เข้าใจแต่มันต้องทิ้งกระเป๋าไว้อะ
ผมโซนให้ได้ทั้งทางอะ
เพราะว่ากระเป๋าผมกระเป๋าเล็ก ผมมี smoke ครบละ ตึงจังวะเกม
เอาละตาของลุง
ขู่ยาแดง
เฮ้ยพิมพ์ดีดดอก
airdrop ลงยังผมจะได้ผมไปกดเลยนะโอเคปะ
ก็ก็ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ได้เลย
เนี่ย airdrop อยู่ในหลุมเลยลุงลุงได้ยินตรงไหนลุงก็บอกผม
โอเค
เอ้ยบ้านพักยังมีอยู่นั่นน่ะไปเปิดได้
นี่ผมเอากระเป๋าทิ้งไว้ตรงนี้
ลุงนอนอยู่กับ airdrop ได้เลยนะตาเนี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ในหลุมไง
เกินไปว่าวะพี่ชาย
airdrop อยู่ในหลุม เอ้ยด้านหน้ามา
แล้วใครยิงกันเนี่ยงานเข้าแล้วใช่ไหม
เออนั่นแหละนอนอยู่กับ airdrop เลยลุงผมว่าน่าจะได้อยู่เฮ้ยก่อนที่ที่อื่นจะมา
ก็เนี่ยกำลังไปเราต้องรอสามนาที
ลุงจะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าลุงคิดเลยว่าลุงจะเอายังไง
รอรอไงแกก็ส่องให้ผม
โอเคแกได้ยินเสียงตรงไหนแกก็บอกผมระวังโดนระเบิดอย่างเดียวพอเอาแล้วตาของลุง
เอาเป็นว่าถ้า ถ้ามีเสียงมาแกก็ส่องกำแพงเลยถ้าผมบอก
ใช่ผมส่องให้หมดเนี่ยตอนเนี้ยแบบแกแค่บอกเลยว่าตรงไหน
ข้างหลังไม่น่ามีแต่ก็แอบเอ้ย
เฮ้ยนี่ไง
บานพักมา
บ้านพักมา
ประเด็นคือผมเก็บไม่ได้นะตอนเก็บยังไงเขาก็ต้องถมระเบิดปะวะ
double click ไงลุงตึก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 เอาให้หมด ลุงอย่ากดดันลุงอย่ากดดันเนี่ย <laughs> ดูดิ <laughs> ลุงคิดว่ากดดันลุงเรายิงได้เราเก็บได้เรากดออก dog tag ได้เลยเป็นไงเราสามนาทีที่ยาวนานลุงผมพยายามมองมุมเสียงให้อยู่ลุง
เพราะว่าเขาย่องมานะเพราะว่าผมเองก็ไม่เห็นมุมมุมผมคือลุกไม่ได้นะมันอาจจะโดนสะพานยิงอ่ะ เฮ้ยมาละตรงกำแพงข้างหน้าเลย
โอเค ผมพยายามมองให้อยู่ครับ
กำแพงตรงใกล้ๆป้อมปืนมีเสียงขึ้น
เฮ้ยมีควัน
โยนสโมกละ
เฮ้ยโอ้โห
มันโยนสโมกแต่ยศ
thermal thermal ผมเห็นแล้วผมยิงให้อยู่
ชิบหายละ
thermal เลยแหละแบบ thermal อะ
มันมันก็เห็นผมประเดี๋ยวทั้งนั้นนะ
แอล อาร์ ยิงไม่ตายไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มัน smoke ใหญ่เลยลุง
ปู smoke รัวๆเลย
ชิบหาย
เชื่อมปู smoke รัวๆเลยผมไม่มีระเบิดแล้ว
มันเป็น thermal อะดิ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รอดไม่เป็นไร ทำให้เต็มที่พอ
โอเคผมจะพยายามมองให้เต็มที่
ผมจะยังไม่เก็บนะผมจะรอให้เขาแบบสักนิดนึงโอเคปะ
อ่า เก็บอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วโดดออกมาให้ผมช่วยทางทางนี้
โอเคโอเค
เหลือเวลากี่วิโอ้โหดูมันดิ
มันปูสโมกใส่อ่ะรัวๆเลย
เออผมพอได้ยินอยู่
อ่าเหลือห้าสิบวิ
โอเคครับผมล็อกทางนี้ให้อยู่ลุง
แกยิงกดไปเลยอ่ะเพราะว่าเขาจะได้ชัวร์
ได้ผมจะพยายามกดให้ได้
อืมเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าแกถึงว่าเปล่า แต่ทำไมมันปูสโมกแบบสี่ห้าลูกเลยว่ะแต่ยศ
เออมันปูเรื่อยๆเลยเนี่ยแต่มัน thermal ชัวร์ผมยิงแล้ว
มันอ้อมว่ะ มันอ้อมลงไปข้างล่างคนหนึ่งด้วยมันโยนระเบิดใส่ผมผมไม่รอดละ
ได้ยิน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 
เชี่ย
ลุงว่าไงบ้าง
มันวิ่งอยู่ข้างบน
บนหัวถูกไหมกี่เสียง
ใช่บนหัวอีกเสียง
ด้านล่างมีไหม
ถ้าผมตายระเบิดก็คือจบนะเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้ละ
โอเค
เนี่ยมันโยนระเบิดรัวๆเลย อ๋อมันโยนระเบิดเช็คมันยังไม่รู้
ผมต้องกินยาแก้ปวด
สองวิผมเปิดเลยได้ใช่ไหม
เปิดเลยเปิดเลยลุง
เฮ้ยมันจะค้นทำไม
เออมันมันหยิบโชว์ใช่ป่ะ
วิ่งหนีแล้วตยศ
อ้าลุงวิ่งหนีมาวิ่งหนีมา
เร็วเร็วมัน วิ่งแล้ววิ่งแล้วหนีแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยผมยิงให้อยู่ผมยิงให้สะกดได้อยู่ผมยิงสะกดได้อยู่เธอเมามันจ้องผมอยู่ ลุงได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
เออเราจะหนีเลยไหมหรือเราจะอุ้ยมันมาแล้วเนี่ย
อ่าแล้วมันจะหนีไหม
มันวิ่งมาแล้วลุงลุงมันไม่รู้ว่าลุงอยู่ตรงนั้นมันรู้แค่ผมตอนเนี้ย
มันมาหาผมแล้วตยศแต่ผมก็ออกไม่ได้ผมอยู่ตรงนี้
ได้ยิน
เนี่ยมันเช็คสตาร์ทหาผมเลยอ่ะ
ผมระเบิดผมระเบิดเองผมระเบิดเอง
ผมควรถอยหาแกไหมหรือว่าผมควรดักยิงตรงนี้
ยากลุง
ไม่ไปไม่ได้นะเพราะเขาเห็นผมใช่ปะ วิ่งแล้ว
มันจะมาหาผม
วิ่งไปหาผมแล้ว
มันจะมาหาผมมันจะเอาผมมันจะเอาผม
ได้ได้เดี๋ยวผมดักเดี๋ยวผมดัก
ผมจะพยายามเล่นให้ได้สองตัวยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมเสียงอะลุง
ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นผม ใช่ยังแต่ว่ามันลงไปเนินข้างล่างคนหนึ่งแล้วไปชิดบ้านแต่ผมไม่เห็น
รับทราบ
ผมไม่รู้ว่ามันไปไหนคนนึงแต่มันอยู่บนหัวผมแบบ
ผมทำเสียงให้เหมือนเดิมผมทำเสียงให้
แต่มันกังวลที่แกยิงกดเว้ยมันเลยไม่
ผมพยายาม
เจอไหม
ทำเสียงให้ผมพยายามทำเสียงให้
ได้ผมผมจะรอดักเลยนะผมผมไม่สนนะถ้าผมตายมีสร้อยอยู่ในตัวนะโอเคป่ะ
โอเคโอเคโอเค แล้วลุงได้ของสี่ช่องสองอันเลยเหรอ
ไม่ได้สิงโตกับสร้อย
อ้าวแล้วลุงไม่เอาสร้อยเข้า safe อ่ะ
เออว่ะทำไมผมไม่เอา
ตรงผมเลย
โอเค มันวิ่งไปหาแกใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันจะวิ่งเข้าทางตรงกลางลุง
ผมให้ให้ผมย่อมไปยิงหลังรถไหม
ไม่เป็นไรลุงอยู่ตรงนั้นได้เลย ลุง save ตัวเองเลย เพราะ dog tag มันอยู่ที่ผมด้วยผมไปไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
มันจะวิ่งไปตรงแตกเหรอ
เนี่ยมัน smoke อย่าเลย
มันจะวิ่งไปแตกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร save ไว้ save ไว้ save ไว้ผมไม่ตาย เนี่ยมัน เอ็ม เค นะ สองตัว
เข้าไปหาแกเหรอ
ถูก
แกถอยมาได้นะหมายถึงว่าถอยมาตรง ไอ้นี่ได้อะตรงบ้านอะที่เรายิงตีแรกอะ
thermal โดนโดนสะกิดขาไปหนึ่งเม็ด
ผมไปไหนละ เพราะผมก็ออกไม่ได้อยู่ดีถ้าแกตายผม ยิงไปมาปะ
ผมพยายามกดเขาอยู่
เออแกแกเล่นเล่นไปถ้าถ้าถ้าแกนี่ปุ๊บเดี๋ยวผมอ้อมยิงตรงรถไม้ให้
โอเคโอเคโอเคมันมันมันกลัวผมแล้วตอนเนี้ยมันไม่กล้าใส่
ตรงตรงจุด ระเบิดให้
thermal มันโดนผมเจ็บแม่เจ็บมากมากอ่ะลุงไม่เป็นไรผม
โอเคโอเครับทราบ รับทราบรับทราบเราเราจะต้องเล่นละเราจะต้องเล่นละเรารีบออกไม่ได้
ใช่ใช่ลุงค่อยๆได้นะลุงไม่ต้องแบบวิ่งมาหาลุงไม่ต้องเก่ง
ไม่ไม่ผมอยู่ตรงนี้แล้วแกก็คิดดูเลย
ได้ได้ได้แบบนั้นน่ะดี กระสุนเรามันแรงเหรอรู้ยังไง
มีตี้ใหม่มาว่ะตรงบ้านพัก
ไอ้ที่นั้นค่อยว่ากันแต่เอาเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ให้
บ้านเก่า แต่ผมรอดักไอ้ตี้นี้ก็ได้แต่ผมไม่รู้ว่าตัว thermal หรือเปล่านะหมายถึงว่าตี้ใหม่จะเป็น thermal ไหม
โอเคเข้าใจครับ
คือตอนนี้ไอ้ thermal สองตัวมันเข้าไปหาแกทีนึง
เนี่ยอยู่กับผมเลยเนี่ยมันคืออยู่ที่ว่ากระสุนผมจะเจาะมันเข้าหรือเปล่าเหมือนจะ
เอาแกเข้าไปในบ้านเลยเหรอตยศ
ใช่มันเล่นมันจะปิดล้อมผมสองทาง
เอาละ เราก็เตรียมฉีดยาแดงไปเลย เอาสิงโตออกเอากระสุนกับสร้อยเข้า เอายากับกระสุนเข้าเซฟบวกสร้อยคุ้มกว่าไหมลุงไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร หกช่องมันจัดยากกว่ากระเป๋าผมเล็กไม่เป็นไร ไม่ได้เสียดายกระสุน ถ้ารอดก็คือรอดถ้าตายก็คือจบแค่นั้น
ผม ผมกำลังจะโดน
เป็นไง ให้ผมไปช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าผมถ้าแกตายผมก็ออกไม่ได้อยู่ดี ผมไม่มีล็อกช็อต
อ้าผมวิ่งหนีมันอยู่
แกถอยมาให้ผมไปช่วย ผมไปช่วยแกดีกว่าตยศ
ผมกำลังหนีอยู่ผมกำลังจุกจุกทั้งวันนะลุง
ให้ผมไปช่วยดีกว่าบอกที ไปช่วยดีกว่าวะ มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ชั้นไหนตอนนี้
อยู่กับผมเลยตรงบันได มันจะโยนควัน
เออผมไปช่วยดีกว่าผมไปช่วยดีกว่า
ผมหนีอีก ผมหนีอีกผมหนีอีกอ้าววิ่งไปทางบ้านอะมาดิอ้าว อ้าว
แกออกมายัง
ผมยืนอยู่ชั้นสองผมกำลังหนีมันอยู่อ้าว
อยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหน
มันจะล่อผม มันยิงบอดใหญ่เลยลุง
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป มันอยู่ชั้นสองผมก็อยู่ชั้นสองอะ
มันอยู่มันกำลังเอ้ยผมอยู่มันอยู่ตรงฝั่งทางขึ้นนู้นอะผมจุกมันมาถึงนี่แล้วระวังมันระเบิดมานะลุง
แกอยู่ชั้นสองหรืออยู่ชั้นหนึ่ง
ผมอยู่ชั้นสอง
แกผมก็อยู่ชั้นสองแก ดูแล้วดูแล้วมันอยู่บันไดฝั่งนู้นถูกป่ะ
ใช่ครับ เยี่ยมันจะโถมมันเนี่ย
ถ้ามันถมแกบอกนะผมจะไปช่วยเลย
โอเคครับมันยัง
ผมสมองหลอกผมสมองหลอกไม่มีอะไรตอนนี้ ถ้ามันมีทีท่าบอกเลยมันจะถมแกเปล่า
มันมีทีท่าอยู่ แต่ผมก็แข็งอยู่
โอเคโอเคผมว่าเราสู้ได้เราสู้ได้
เธอมอตายหนึ่งเธอมอตายหนึ่ง
แกเอาไง งั้นผมลุยงั้นผมลุย
ตายสอง
สวยสวยสวย
มาดิ เธอมอ
สวยสวยเก็บ thermal เก็บ thermal
เออ
ได้อะไรได้อะไร
เออ
เก็บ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  ไอ้มันโดนกดดันมันโดนกดดันมันโดนกดดัน
<laughs> บังอาจเจ้าเทอร์มอลติดยุดด้วย
หัวขึ้นกลาง อ๋อถึงว่าเขาไม่ถอดก็ไหนแกบอกเขาถอด thermal
ไม่มันเล่นข้างในไงเป็นเป็นตี้ปกติก็คงจะถอดถูกไหม
อืม
ลุงได้ทีเจเอ้ยลุงได้ของแดงส่วนผมได้เทอร์มอล
เก็บเก็บเก็บ
<laughs> กำลังเก็บอยู่แป๊บนึงนะลุง ฝากโซนให้หน่อยนะลุง
รอเก็บไปเลย เก็บยาวๆไปเลยไม่ต้องไอ้นี่แล้วแบบไม่ต้องรีบละเก็บยาวๆไปเลย
ไม่ต้องรีบเลยตอนนี้ชิวๆได้
รอแบบนาทีสุดท้ายก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ
เก็บไปเลย
โว้วเฮ้ยระเบิดแล้ววะ เฮ้ยลุงฝากเผาด้วยนะ ระเบิดอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างเดี๋ยวผมไปดูข้างล่าง
โอ้หน้าจอสีขาว ไม่ได้เห็นมันนานโห
reload ก่อนผม reload เขา
แอล อาร์ ผมลูกหมดหมดแล้วอะ เกาะเกาะร้อยผมเหลือสองอันเลยนะลุง
โอเค เก็บให้หมดก่อนเก็บให้หมดไปเลยเพราะว่าผมเองก็เก็บไม่ได้เหมือนกันผมไม่ได้มีกระเป๋าเยอะ
อืมมันเป็นเกาะร้อยสองอันเลยอะแต่ผมต้องไปเอากระเป๋าตัวเองอีก
เดี๋ยวผมเล่นอยู่ข้างล่างให้ แกเก็บไปเลย เล่นจนหมดเวลาไปเลยรอบนี้ของมันเยอะ
โอเคครับ
ไม่น่าจะไม่มียาถาวรปะดูทรงแล้วไม่มีหรอก
เออมันไม่มีของไฟอะไรเลยลุง
อืมผมว่าไม่มีหรอกน่าน่าจะไม่ต้องหาหรอก มันน่าจะเป็นแมปธรรมดา เดี๋ยวผมวิ่งข้างล่างนะเผื่อมันมีคนย่อง
จากที่ผมดูอ่ะมันไม่มีของไฟถาวรอะไรสักชิ้นเลย
เออเล่นเล่นไปเลยฟาร์มฟาร์มไปเลย ถ้าไม่มีคนดัก stream ไม่น่าจะพลาดอะรอบนี้เพราะว่าเราแทบจะเคลียร์ตี้ใหญ่สุดใน map ไปแล้ว
ใช่มันเป็นตี้ thermal เลยที่เราเคลียร์ไปเนี่ย
อืม เอาปืนแกมาเดี๋ยวผมเก็บให้
มาหนึ่งนะ
เพราะว่า พี เก้าสิบ ผมมันกี่ช่องวะเดี๋ยวดูก่อนนะ สี่ช่องผมผมเอาเก็บใส่กระเป๋าได้ แล้วแกก็เอาปืนศัตรูออกไปหมดเลย
ผมเอามากระบอกมันมีแค่นี้เองของสตัวนิดเดียวนิดเดียว
จะได้รวย
แต่ได้เกาหกสองตัวกลับบ้านอะถ้าเอาอะ
คอมเพล็ก ก็เก็บไปดิเก็บได้ก็เก็บไป
แล้วผมต้องเอาไปซ่อมหมดเลยเนี่ยนะสองตัว <laughs> ตัวศูนย์ทุกตัว แอล อาร์ มันแรงเกินไปเปล่าวะเนี่ยเกาะมันแดงทุกตัวเลย
เรายิงฟรีไงเรายิงก็นั่นแหละเรายิงก่อไงเราไม่ได้ยิง
ใช่มันย้ำเกาะจนแหลกละเอียด
โอ้ปืนมันปืนมันฟรีถ้าปืนมันยิงฟรีอะเกาะแตกหมดอะ
เดี๋ยวผมไปดูของที่ผมทิ้งไว้ตรงไอ้นู่นก่อนไอ้ห้องห้องข้างสองศูนย์หนึ่งก่อน
เฮ้ย เราต้องอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวไทยยศต้องไปแตะเล่นค่อยๆเลย
โอ้ยนี่เกมที่สี่ปะเนี่ย <laughs>
เอาก็เอาไฮไลท์ไปเลยเพราะว่ามันไฮไลท์ยิงไงผมเองก็ไฮไลท์เปิดเฉยๆอืม
เออมันไฮไลท์ยิง dog tag กับครบแล้วพร้อมออก แล้วของของลุงไม่เก็บเหรอไอ้ที่ทิ้งทิ้งไว้อะ
เก็บแล้วเอ็ดสามเอ็ดไง
โอเค
มันมีแค่นี้มันไม่ได้มีอะไร
มันไม่ค่อยมีอะไรนะคนดูมันมีแต่ของที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะ
เนี่ยในกระเป๋าผมมันกระเป๋าโอแบ็กใช่ป่ะมันมีแค่ของ
อืม
ของเอาง่ายๆนะมีแค่ของทองอ่ะ
โอเค
กับของแดงแค่นั้นอะไม่มีของม่วงอะไรเลย
งั้นเราไปจ่าย dog tag ออกกันเถอะตอนเนี้ย
ของมันแพงอ่ะ ออกเลยใช่ไหมแกเก็บเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ของที่ได้ตามนี้เลยคนดู
ช่วยอะไรตายศไม่ได้ตายทีอ่ะ
เออเข้าใจ
มันทำให้ทีมเสียเปรียบมาก
ได้เซตหกมาเต็มเลยสองล้าน
เว้ยสองล้านเลยเหรอขนาด
ใช่สองล้าน
ก็เออเพราะมันเซตหกใช่ใช่มันต้องถึง เซตหกสองสองตัวมันต้องถึงอยู่แล้วตัวละห้าแสน
ใช่เซตหกสองตัว
ของเราน่าจะถึงล้านอยู่นะทุกคน
เอ้ยสามคิวสองล้านครับผม
แต่ยศไปเปิดเซต
อะไรนะลุง
ห้องร้าน เปิดห้องร้านเปล่า
เปิดครับเอาผมเอาหมด
แกครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ให้ผมมาผมเอาหมด ผมเอา
แกครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยยิงหัวบอทไม่แตกอ้าว
โอ้ยบอดยิงแรงจังพี่เวก
บอทเกียนผมผมยิงหัวบอทไม่แตก ไอ้มีต้นสายฝั่งเรานะลุง ที่เราเกิดเลยเราเกิดริมน้ำนะครับคนดูตานี้เราเกิดตรงนี่ทะเลสาบเทียม
เออ ไม่บอกมันโหดไปปะเนี่ยผมถามจริง
เราดู airdrop อะไรนะลุง
บอดยังโหดเลยยิงขาแขนหักหมดอ่ะ เอาละครับตอนนี้เรามาเปิดสองศูนย์หนึ่งกันนะครับ
ไม่น่ามีคนปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ของผมไม่มีคนผมเปิดเลยแล้วกันนะ
เปิดเลยผมไม่เห็นสโมก
ห้องร้านจ๋า
มาครับสองศูนย์หนึ่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้
ของแดงที่ไม่เคยออกในโหมดดูโอจงมาเดี๋ยวนี้อือพีเอสอยู่ อือลำโพงขอบคุณ
เฮ้ย ดอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรวยจัง
ประตู ฮะดอกที่อะไรดอกนี้จะครบสิบชาร์จแล้วยังไม่ได้ของแดงเลย
ของผมเปิดไป สองดอกตอนนี้โอ้โหประยศ
โอ้โห โอ
โคตรเก้ลือ
ยพิมพ์ดีดโอ้ยม่วง <laughs> โคตรกากเลยลุง
ผมพูดได้เลยว่าโคตรเกลือ เออมันไม่มีไม่มีหนึ่งไม่มีสองช่องอ่ะไม่จะหนึ่ง
โอ้ของผมนี่เกลือจัดอ่ะก็ได้อยู่อะของทองอะแต่ไม่ได้ของแดงแค่นั้นแหละไป
ตามชิโร่อ่ะ
ผมเอาของทองทิ้งนะครับคนดูเนื่องจากเราเอากระเป๋ามาเล็กนะครับเพราะว่าเดี๋ยวของแดงมาเราต้องเก็บของแดง
โอ้บอดยิงผม
สองซิน อึบอึบ
สองซินนะ
อึบของซิน และ airdrop เราอุ้ยลุง
ผมโหดเกิน
เราขึ้นไปยึดไหม
ปั๊ม ได้ดิได้ดิ
เราเป็นคนกดได้นะเนี่ยจังหวะเนี้ย
ได้เราไปนอนเลยปะล่ะ
เออเราไปนอนเลยอยู่ข้างบนนั่นแหละเราโดนระเบิดแน่
<laughs> เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า คือตายโยต้องเก็บนะรอบนี้เพราะฉะนั้น
ใช่ ผมจะรอดไม่รอดไม่รู้แต่ผมเก็บสองซิน
แกต้องเก็บทุกอย่างในของ เราไม่สามารถโคฟในโมได้เลยอ่ะ
อ่าผมไปนอนรอแต่ตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ผมฟาร์มแล้วผมเปิดห้องร้านไปแล้ว
คิดว่าไง
ผมรู้ว่ามันเกลือแล้วผมไม่อยากเก็บอะไรเข้ากระเป๋าเดี๋ยวหนัก
โอเค ก็จริง ก็จริงครับบอดยิงผม
เฮ้ยลุงเก็บเสียงเหรอ
อืม
โอเค ผมรอเลยแล้วกันนะลุงเหลือแค่นี้เองเนี่ย
เอาตรงๆผมยังไม่เห็นคนเลยอ่ะ
เอ้หรือว่าเรารอคนอื่นเขามากด
อ่าบ้านกลาง บ้านกลางมีนะ
อย่างน้อยๆอ่ะเราจะไม่โดนเปิดก่อนนะลุงถ้าเรารอเขามากดอ่ะอ่างั้นเรารอได้
เข้ามา
ผมหย่อนระเบิดตรงเนี้ยโคตรแม่นอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงยังไงอ่ะระยะเนี้ยคนดูรอประมาณสี่วิโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดมาเปิด
ถังแก๊สโอเค
airdrop
โอเค
โอเคผมนอนรออยู่ตรงนี้ละ
ผมกำลังไป
นอนรอจนกว่าจะมีคนมากดนะครับยาวๆคนดู คนดูดูนี่หนึ่งสองสามนี่มาแล้ว
มันอยู่ตรงแกนเลยใช่ป่ะ airdrop อ่ะ
ใช่นิดเดียวห่างกันนิดเดียว ระวังนะลุงวิ่งไปวิ่งมาระวังมันมีคนนอนอยู่แถวนั้นนะ หมายถึงนอนรอ airdrop อะ
เนี่ยแต่ยศดูดูมุมผมดิ
ทำไม
<laughs> อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
โอ้ก็พอได้อยู่มันเป็นหลุมอะ ระวังนะครับ
อ่าแต่ว่าถ้าถ้ามันไม่มีคนรู้อ่ะมันก็สบาย
ใช่
แล้วแล้วผมสมมติว่ามันไปถมแกผมก็ช่วยยิงหลัง
รอฟังเสียงตีดแรกครับผม
ข้างหลังก็เข้ามาละ
ผมนอนรอดีกว่า หลบหัวไว้ครับกบเก็บหัวไว้
มันเหมือนมารอเหมือนกันอาจจะมาโยนระเบิด
อืมมันไม่รู้ไงว่าตอนมันเพิ่งวิ่งมาจากที่อื่นผมว่ามันน่าจะค่อยๆเช็ค
ผมคิดว่าเขาไม่น่ารู้ว่าผมอยู่นี่นะยกเว้นว่าเขาจะเห็นผมแต่แรก
ใช่ผมก็ ถ้าไม่โปรอ่ะไม่มีทางรู้ผมบอกเลย
เออ
<laughs>
ไม่ได้ stream ด้วย
ใช่ไม่มีทางรู้ไม่มีทางรู้
<laughs> กำลังวิ่งไปตรงเนินที่ผมบอก
เอ้ยได้ยินได้ยินมันจะมากดมันจะมากดตีแรก
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ตีตอนสิบแปด
กดแล้วมันกดแล้ว
ยี่สิบเจ็ดสิบแปด
มันคือมันคือตี้ที่ผมบอกนะมันมีคนกดนอนอยู่
งั้นต้องเป็นเท่าไหร่ยี่สิบห้าหรอ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่
ก็นับไปสามนาทีอ่ะ
เออสามนาทีงั้นต้องเป็นยี่สิบสี่
มันวิ่งกลับมาตยศ
ยี่สิบสี่สิบแปดโอเคยี่สิบสี่สิบแปด
มันวิ่งกลับมาที่เดิม
ยี่สิบสี่สิบแปดครับผมยาวๆ
อ่ามันอยู่ตรงเนิน ตรงนี้แล้วนะ นี่
โอเค
ตัวที่กดอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะ ไม่ชัวร์
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะตอนนี้
แกแกนับเวลาเลยเพราะว่าผมไม่ได้โฟกัสเรื่องเวลาเลยเมื่อกี้โอเคคือเขาอยู่บนเนินตรงที่ผม
เหลืออีกสองนาทีครับ
mark แหละแกเห็น mark ผมแล้วใช่ไหมมันจะเป็นเนินไอหินที่มันไว้นอนอ่ะเออนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่าโอเค
ตรงนี้สองคนเลยแต่ไม่รู้ว่าเราปล่อยเขายิงกันอ่ะเพราะว่าตอนที่มันไอเนี้ย full smoke อ่ะเขาต้องปะทะกันแล้วเราก็เอาระเบิดยัดโอเคปะ
ถูก แต่ผมจะ
แล้วเรา
ระเบิดหย่อนไปก่อนเลยหนึ่งลูกมันไม่รู้หรอกว่าเป็นของใคร
ใช่ใช่ใช่มันน่าจะคิดว่าเป็นตี้ตรงสะพานอ่ะ
เออไม่ไม่มันต้องคิดว่าเป็นสองคนกันเองแหละยี่สิบสี่สิบแปด
คือตายศจะเป็นคนเก็บนะครับ airdrop นี้เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ไปยุ่งนะทุกคน แต่จะช่วยยิงอย่างเต็มที่
เราเคลียร์คนให้ได้พอสี่คนทั้งหมดนะ
พอจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสี่ตอนนี้แต่ว่าตี้อื่นไม่รู้ละ มันอาจจะยิงมาตั้งแต่ต้นเกมปะถ้าตามหลักแล้ว
ใช่
โฟกัสที่เวลาไว้
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับนาทีสุดท้ายละ ตื่นเต้นหนึ่งนาทีสุดท้าย
อย่าโลกอย่าโลก
ไม่โลกแต่กลัวคนมาข้างหลังตอนง้างระเบิด
ยาแก้ปวดผมจะกินตัว ผมกินยาแก้ปวดไม่รู้เขาจะได้ยินปะนะยี่สิบเมตรไม่น่าได้ยิน
เฮ้ยไอ้ข้างบนนี้กระโดดแล้ว
เราก็เตรียมไว้เหมือนกันตัวยศ รับทราบมีระเบิดขึ้น
เฮ้ยมันจะไปเล่นกันเอง
โอเคโอเค
มันเล่นสองตัวมันไปเล่นกันเองแล้ว
โอเคไอตัวที่ที่ผมบอกยังไม่ขยับไปนะตัวที่เป็นคนกดอะฝั่งผมอะ
โอเคโอเคผมกินยาแก้ปวดแล้วก็พร้อมเล่นละเดี๋ยวเนี่ยอีกสิบวิสุดท้าย
โอ้ผมกินยาแดงแก้ปวดเรียบร้อย เอาละภารกิจของเราตอนนี้
สิบวิท้ายสิบวิท้ายตื่นเต้น
คุ้มกัน คุ้มกัน airdrop นี่คือภารกิจคุ้มกัน airdrop และจัดการศัตรูทั้งหมด <laughs> อัดคลิปหรือเปล่าได้อัดคลิปหรือเปล่า
กดแล้ว
มันวิ่งไปแล้ว ไอตัวที่ตัวที่กดวิ่งไปแล้ว
เอ็ม เค
โยนระเบิดไปเลยเดี๋ยวผมจะยิง
ตายหนึ่งตายระเบิดผมหนึ่ง
ตายสองเคตาย
โอเคมันมีมันมีตีหนึ่ง
โยนระเบิดระเบิดรัวๆเลยตัวนี้ โยนระเบิดแกโยนระเบิดอยู่ใช่ไหม
โยนอยู่โยนอยู่โยนอยู่
ผมกำลังจะบอกว่ามันมีคลื่นอยู่
อยู่ตรงนี้นะอีกตีหนึ่งอะลุง
โอเค
อ่ะยังมีขึ้นอยู่
ที่ที่หนึ่งตายคนหนึ่งนะตรงฝั่งผมอะ
โอเค ตายอีกหนึ่ง
ยิงกันแล้วเวกเตอร์ เฮ้ยแต่ว่ามันเหลือหนึ่งเลย
นี่นี่นี่ เอ็ม ดี อาร์ เอ็ม ดีอาร์
กูโดนบัง
เล่นได้ป่าวะ
หัวผมเลยคนหนึ่ง
โอเค ตายตายหนึ่งตรงตัวเปิด airdrop ตาย
อ่ะเหลือเหลือตรงนี้
อันนี้ก็ตาย
ตรงนี้ผมจะระเบิดอีกฝั่งผมเนี่ย
โอเคได้ยิน
โอ้ยแต่ยศช่วยด้วย
อันนี้บอท ผมกำลังไป
ผมออกก่อน ตายหมดที่หมด
สวย สองตีหมดสองตีหมดเฮ้ยหลัง
หมดแก๊สดูแอร์ดรอป
โมเตลยิงโอ้โมยิงเฮ้ยเหมือนโมมันจะมองไม่เห็นผมนะเหมือนโมมันจะมองไม่เห็นผม
เฮ้ยหายแล้ว ผมคุบได้ปะวะ
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าโมมันไม่เห็นผม ในโมเลยมันอยู่ในโมชั้นสองเลย
ผมคุบละ
ยกเว้นถ้ามันเป็น thermal นะลุง
ไม่ไม่ถ้าสมมติน่าจะยิงผมแล้ว แกรีบถอยนะเพราะมันมีบอทมาซ้ำเลย
ใช่ใช่ใช่ต้องถอยเลย
ถอยลงมาล่างเลยไป
โอ้ยอะดรีนาลีนมันไม่ทำงานเหรอเนี่ย
แกโดนเลยหรือเปล่า ผมไม่มีสโมองแล้วนะแกต้องเล่นเองแล้ว
เย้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 
หลบไว้หลบไว้เออผมดักโมผมบอกแล้วโมมีอีกที่หนึ่ง
ปึ๊บ อ่ากินยา เติมเลือด ผมได้ยินเสียงโมแล้วแต่มันเป็นบอทเว้ยมันไม่ยิงกับบอทข้างหน้างั้นผมไปเอาของแดงเลยนะลุง
ใช่ใช่ไปไปเอาเลยเดี๋ยวผมดูให้โม แต่ผมไม่ไม่สามารถการันตี
ได้เวลา ของแดงจ้า
คิดคิดว่ามีอีกปะ
มีสิทธิ์ลุง
หมาย หมายถึงว่าโมมันตัวเดียว
มาแล้วสี่ช่องกาน้ำแจกัน
ได้ได้สองอันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ได้สองอันเลย
โอเคโอเค
ผมยิงไอตัวเปิดตายไปแล้ว
ไอโมผมไม่เห็นนะผมมีการขยับมันน่าจะยิงมาจากหน้าต่างใช่ปะ
ในโมผมไม่เห็นเหมือนกัน ลุงเสียงแอดเสียงขึ้นมา
ฝั่งไหนฝั่งฝั่งสะพานเหรอ
บอทใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ไอตรงกลางเนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยผมพาก่อนนะผมหักว่ะ เจ็บมาก ต้องเติมยาต้องเติมของก่อนครับทุกคน เรามี dog tag แล้วนะลุงฝั่งลุงก็สองถูกไหม
ไม่ชัวร์ อืมผมไม่เห็นโมแล้วว่ะโมโมมองยากมากแต่ยศ
ฝั่งผมก็สอง โมมันยิงผ่านหน้าต่างมา
โอเค ไม่เราทางออกเราอยู่ฝั่งไอ้นั่นเลยอ่ะ เฮ้ยโมเหมือนจะมาทางผม
เฮ้ย
แกพายเสร็จเลยผมรอดักอยู่
ผมพาอยู่ผมพาอยู่
มันมีขึ้น เออโมเหมือนจะวิ่งมาทางผมเว้ย
โอเคโอเค
นี่บอทยิงละมันเคลียร์บอทละ เอ็ม เค บ้างไม่รู้นะ
ไม่น่านะปืนปืนไม่มันมันเก็บเสียงอะปืนมันอะ
มาละ หนูท่อหนูท่อ
ตายไหม
ตายโมตาย
สวยลุงสวย
วิ่งมาตัวเดียว เซตหนูท่อน่าจะ เอ็ม พี ห้าแกโดนปืนอะไรยิงอ่ะ
โอเคครับ ไม่น่าจะพวก เอ็ม พี ห้า อะไรพวกนี้แหละเพราะมันรูดขาผม
ใช่ใช่ผมผมยิงตัว เอ็ม พี ห้า ไป
สวยครับ
แต่ว่าอย่าลืมมันอาจจะมีคนนะถูกปะ
ไอตอนนี้เท่ากับว่าหายไปประมาณสามตี้ถูกไหม
ไม่ไม่ก็โมยังยิงตายไปแค่หนึ่งไงมันต้องเหลืออีกตัวหนึ่งดิ
อ่าอาจจะเหลืออีกหนึ่งหรือไม่ก็มาคนเดียว
หรือไม่เพื่อนอาจจะตายแต่ผมแต่ผมเห็นมันปืนสองกระบอกผมไปดูนะถ้างั้นถ้ามันปืนสองกระบอกเดี๋ยวไป
อ่าได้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 ให้ผมไปโซนให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวแกรอกันเลยแกเล่นเอารอดก่อนผมไม่เป็นไร
ผมก็รอดยากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เอ็มพี ห้า เอ็ม พี ห้า สองกระบอกสองกระบอกเป็นเป็นเอ็ม
โอเคโอเคโอเคส่วนตัวนี้ เอ็ม เค สิบสี่ โดน พี เก้าสิบ ยิง โอ้โหเซตหกด้วย
เอ็ม พีห้า เอ้ย เอ็ม พี ผมพูดผิด เอ็ม พี เอ็กซ์ สองกระบอก
เอ็มพีเอ็กซ์ โอเคโอเครับทราบ
คนไทย
ไอ้มีขึ้นอยู่นะลุง
ใช่เหรอตรงไหนบอกเลย
ตรง โมในโมในโม
แสดงว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขามันอาจจะยิงกันมา
โอ้กอลิกหก dog tag ก็ครบแล้วตอนเนี้ย
ครบละ ผมดู dog tag ตรงนี้อยู่ว่ามันมีไหมทำไมมันเหมือนมันไม่มี dog tag เลยวะ มันยิงกันมาจริงปะเนี่ย ผมได้ระเบิดเพิ่ม เอ็ม พี เอ็กซ์ ไม่มี dog tag ว่ะแต่มันปืนสองกระบอกแต่ยศ
ผมได้ของครบแล้วลุง dog tag ก็พร้อม
โอเค
เออ
กระสุนหัวบาน คนนี้แหละที่ยิงแก เอ็ม พี เอ็กซ์
เออโอเครู้เรื่องดีนะลุงยังอยู่ใกล้ๆเฮ้ยลุงบอทใช่ไหม
เอ็กซ์แต่งยาว เอ็กซ์ อันนี้บอดยิงผม ผมที่ผมยิง
แต่กระเป๋าไม่ใหญ่เลยอะ
ประเด็นคือ อันนี้มันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
คือถ้าเกิด อืมถ้าโหมดนี้เอากระเป๋าใหญ่มาผมว่าคุ้มมากเลยนะ
อ๋อไอตัวนี้ที่มันหนีมัน เอ็ม พี ห้า เค
โอ้ล้านสามจะได้รอดไหมเนี่ยคนดูอ่า
เก็บ dog tag ไปเผื่อกันเลยนะเพราะว่าเผื่อคนหนึ่งตายแกก็ออกไปเลย
ผมเก็บมาละ ผมเก็บมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
ผมไม่เห็นศพนะเนี่ยยกเว้นตรงเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นศพที่ลุงยิงเพราะมันหันหัวทิ่มมาด้านนี้
ใช่ เอ็ม เค ป่ะ เอ็ม เค ป่ะหรือบัญชี
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ตรงรั้วผมยังไม่ได้ไปเช็คศพ
โอเคโอเคไม่เป็นไร เอ็ม พี ห้า เค มันใช้ได้
dog tag ผมครบนะสองอัน
สุดดัน รับทราบ ผมครบเหมือนกัน dog tag
แต่ยาผมจะหมดแล้วอะผมเล่นต่อยาก
ไม่ได้เราจะออกอยู่แล้วเราไม่เล่นต่ออยู่แล้วเราจะออกอยู่แล้ว
อืมยาผมเหลือสามร้อยอะ
สุนดำหมดเลย
ทางออกเรา ทางออกเราต้องไปออกท่อหรือไม่ก็ออกไอ้นั่นเลยอะ
ออกท่อหรือออกโมเหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องออกท่อไม่ก็โม
ก็ได้นะถ้าถ้าจะว่ากันตามจริงก็ได้นะ
ไป
ได้นะถ้าจะออก
ท่อเลยไหม
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปท่อดีกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าในโมมันมีคนอยู่แล้วอาจจะเป็นเพื่อนของไอ้ตัวนี้ไง
เออ ใช่ใช่ผมว่ามีผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมผมจะบอกอย่างนี้นะ
เฮ้ยตื่นเต้นไกลหน้าทางออกเนี่ยลุงถ้าผมตายก็ของแดงอยู่ในกระเป๋าอีกทีนึงนะ
ผมบอก ปืนผมดำนะ ปืนผมดำนะบอกก่อน
โอเคไปงั้นไป
ท็อปเอ็นดัมดัมกับเอ็กไปเลย
เหมือนผมเจออีกศพว่ะลุงแป๊บหนึ่งได้ปะ
เอาละมีโลภครับโลภครับโลภครับ
ไม่ได้โลภแต่ศพมันอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย
อ้าวตรงนั้นแสดงว่ามันมันไม่ใช่สามแล้วดิมันสี่ตี้
เนี่ยไอตัวเอ็ม ดีอาร์ เนี่ย
เออสี่ตี้แล้วดิ
ลุงมาเก็บดีทั้งนั้นนะผมได้ของแดงไปแล้ว
ไม่ได้หรอให้แกเก็บไม่ได้หรอ
กระเป๋าไม่มี
ผมจะตามเช็คมันมีขึ้นข้างล่าง
กานาร่าบอทโอเค ผมเก็บไม่ได้ละผมเต็มหมดเลย
ไหนอะเอาศพนี้นะ เอ็ม ดีอาร์
เออเอ็ม
เนี่ยนะ
ดี อาร์ เอ็ม ดี อาร์
ผมก็เก็บไม่ได้ผมจะเก็บ
แค่นี้ผมก็อิ่มอิ่มมันโดนพีเก้าศูนย์รูดตายหมดเลย
เก็บไม่ได้เหมือนกันว่ะ เรากำลังโลภเก้าเก้าห้า
<laughs> ลุงเพิ่งบอกผมว่าอย่าโลภ <laughs>
คือมันเก้าเก้าห้าแต่ยศ
แต่ลุงกำลังนอนโซยศพจะทางออกเราต้อง
เออบอก
stun stun เช็ครัวๆเลยนะ
ผมไม่ได้เอาสตาร์มาเยอะนะ
ผมมีอยู่สองลูก
ผมวิ่งเราไปหลังบ้านก่อน
stun เข้าท่ออุ้ยตกใจบอท
มีปืน
ไม่มีขึ้นนะ ในท่อไม่เจอ stun อีก
เอาไปเลย
ไม่มีขึ้น
สตันหลอกข้างบนหนึ่งดีขึ้น
งั้นสโมกรัวๆนะลุงลุงกด
บอดกานาร่า
สโมกรัวๆจังหวะนี้แหละต้องรอดทุกคน
บอดกานาร่าบอดกานาร่า
ใครเห็นควันอย่างนี้เขาก็ไม่กล้าโผล่กันหรอก
กดแล้วกดไป
เฮ้ยลุงกดแล้วเฮ้ยลุง รอด้วย
มันใช้เวลาอยู่ เร็วเร็วเร็ว
ไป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 เราต้องรอด
อย่ามาผมไม่งั้นสิอย่ามา ผมเป่า
ล้านสาม ตาหน้าเราต้องเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงแล้ว
เลยนะสิ
เออ
ออกห้าแสนหกสามคิว
ของผมคิวเดียวไอตัวนอนกดและไอตัวนอนกดเป็นคนที่ยิงสองตัวโคตรตึง
อืมผมได้ยินเสียงอยู่ที่แกบอกตายหนึ่งตายสองอ่ะผมได้ยินแล้วมันโดนมันโดนตัวปืนกลลูด
เออตายหนึ่งตายสองใช่ใช่ใช่ เนี่ยโดนตัวนี้รุ่นหมดเลยเนี่ยโคตรเก่ง
ปืนเอสจีอ่ะ